ทำงานออนไลน์แล้วได้เงินจริงหรือ หลายคนมักจะตั้งคำถามนี้ โดยส่วนตัวแล้วดิฉันก็เคยทำงานออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Affiliate Marketing ให้กับบริษัทค่ายยักษ์ใหญ่ในต่างประเทศ รวมถึงการโพสต์สินค้าให้กับหลาย ๆ บริษัทในเมืองไทย หรือแม้กระทั่งการสมัครเป็นลูกทีมและซื้อสินค้ามา เพื่อจำหน่ายเอง ด้วยอาศัยยอดจำหน่าย ซึ่งด้วยประสบการณ์ทางด้านการขายเหล่านี้ทำให้เห็นจุดด้อยทำให้คนที่เข้ามาทำธุรกิจนี้ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ด้วยเงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการทำการตลาดที่ต้องมีการทำ SEO ผลตอบแทนไม่แน่นอน และไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงให้กับเรา รวมถึงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า บริษัทส่วนมากก็จะให้สินค้าเรามา ก็จะไม่ค่อยที่จะช่วยเราทำการตลาดสักเท่าไหร่ และเมื่อได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้า จึงมีความคิดที่จะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ ซึ่งจะช่วยให้ทีมงานที่ร่วมงานกับเรามีช่องทางมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องทำการตลาด ไม่มีความยุ่งยาก ไม่ต้องทำ SEO ไม่ต้องวิเคราะห์ keyword title หรือพูดง่ายๆ ไม่ต้องมีความรู้ทางด้านการตลาดอะไรเลยก็ได้ ให้สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ โดยเห็นช่องทางการไหลของเงินที่แน่นอน การร่วมงานของเราก็ง่ายๆ เพียงท่านแอดเข้าไปที่ Line ID รับทรัพย์ของเรา เราก็จะจัดส่งข้อมูลสินค้าทั้งหมดให้ท่าน ซึ่งเราได้จัดทำเป็น YouTube อธิบายคุณสมบัติของสินค้าเรียบร้อยแล้ว รวมถึงก็จะมีข้อมูลรูปภาพ และข้อความซึ่งเราได้ส่งให้ทาง Line ID เป็นประจำทุกวัน และนำข้อมูลนี้แชร์เข้า Facebook ของท่าน เพียงแค่ท่านพิมพ์ Line ID หรือเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ให้ลูกค้าสามารถติดต่อได้ แค่นี้เมื่อลูกค้าติดต่อมา ท่านก็หักเงินรายได้ค่าแชร์สินค้าในส่วนของท่าน ในอัตราค่าสินค้า 1 ชิ้น ต่อเงิน 200 บาทนำเงินส่วนที่เหลือโอนให้เราพร้อมกับส่งรายชื่อ และที่อยู่ลูกค้าส่งมาให้เรา เราก็จะจัดส่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขซึ่งเป็นสินค้าของเราให้กับลูกค้า เท่านี้ท่านก็จะได้เงินง่ายๆ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการสมัครเข้าเป็นสมาชิก การสต็อกสินค้า การส่งสินค้า การทำการตลาด หรือการหาข้อมูลใดๆ ก็จะไม่เป็นภาระกับท่าน ซึ่งเราจะรับผิดชอบให้ทั้งหมดค่ะนี่คือวิธีง่ายๆในการขายสินค้าออนไลน์กับเรา เพียงแค่ท่านมี Facebook ส่วนตัว ค่ะสนใจร่วมงานกับทีมงานศาสตร์ตัวเลขทักมาได้ค่ะ ที่ Line ID รับทรัพย์ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ